สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ซึ่งประเด็นแรกนะคะก็คือการอ่อนแอของพรรคการเมืองค่ะ เชิญคุณทีปากรค่ะ
โอเคครับผมครับ ก็คือในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือพรรคการเมืองในประเทศไทยมีความอ่อนแอเนื่องจากปัจจัยหลายประการนะครับ เช่น ข้อหนึ่ง การปกครองโดยรัฐบาลทหาร ข้อสอง ก็คือการควบคุมการแทรกแซงจากรัฐ ข้อสาม การขาดความน่าเชื่อมั่นจากประชาชน ข้อสี่ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมครับ มาเริ่มกันข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการปกครองโดยรัฐบาลทหาร ในช่วงเวลาของประเทศไทยที่อยู่ภายใต้การปกครองโดยรัฐบาลทหารนะครับ ซึ่งมีการรัฐประหารเกิดขึ้นหลายครั้ง การรัฐประหารสำคัญสำคัญ แล้วก็เป็นโมเดลให้กับ ทุกรัฐบาลที่ประหารนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยจอมพลถนอมกิติขจรนะครับผม ซึ่งส่งผลกระทบในการเมืองนะครับ ทำให้มีความไม่แน่นอนและไม่เสถียร ในการจัดตั้งพรรคการเมืองครับผม ข้อสองก็คือการควบคุมและการแทรกแซงจากรัฐ รัฐบาลทหารมีการควบคุมควบคุมและแทรกแซงกิจกรรมของพรรคการเมืองอย่างเข้มงวด ทำให้พรรคการเมืองไม่สามารถดำเนินกิจการหรือกิจกรรมแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ข้อสาม การขาดความเชื่อมั่นจากประชาชน เนื่องจากการปกครองโดยรัฐบาลทหาร และความไม่แน่นอนทางการเมือง ประชาชนจึงขาดความเชื่อมั่นในพรรคการเมือง ส่งผลให้พรรคการเมืองมีบทบาทน้อยลง ข้อสี่ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม การพัฒนาเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม ในช่วงนี้ยังส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางการเมือง และบทบาทของพรรคการเมือง ก็คือข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือได้จาก Political Development of Modern Thailand นะครับ ของ New เอ่อ Cambridge University ครับผม
ครับก็จากที่ได้อ่านจากหนังสือความเปลี่ยนแปลงของเครือข่ายชนชั้นนำในพศสองสี่เก้าห้าถึงสองห้าสามห้า ผู้เขียนก็คือนายอาสาคำพานะครับก็จะเพิ่มจากเพื่อนอีกสามประเด็นก็คือการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสแล้วก็ปัญหาภายในพรรคการเมืองแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสนะครับก็คือการเลือกตั้งในช่วงนี้แม้จะมีการจัดขึ้นตามกฎหมายแต่กลับเต็มไปด้วยการทุจริตและการซื้อเสียงตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือการเลือกตั้งในปีสองห้าหนึ่งแปดและสองห้าหนึ่งเก้าซึ่งมีการร้องเรียนถึงการซื้อเสียงอย่างกว้างขวางพรรคการเมืองหลายพรรคที่ชนะการเลือกตั้งมักได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มอำนาจที่มีทุนสนับสนุนและมีการใช้เงินเพื่อซื้อเสียงจากประชาชนทำให้พรรคการเมืองเหล่านี้ขาดความชอบธรรมแล้วก็ทำให้ประชาชนจำนวนมากอะรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับผลประโยชน์จากระบบพรรคการเมืองและการเลือกตั้งโดยการทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ยทำให้ประชาชนหมดศรัทธาต่อระบบพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง ส่งผลให้พรรคการเมืองไม่สามารถพัฒนาและเติบโตได้ ต่อมานะครับก็เป็นปัญหาภายในพรรคการเมือง ก็พรรคการเมืองในช่วงนี้ประสบปัญหาภายใน เช่นความแตกแยกของกลุ่มสมาชิกพรรค ผู้นำพรรคไม่สามารถรวมกลุ่มสมาชิกให้มีเอกภาพหรือเป้าหมายร่วมกันได้ พรรคการเมืองบางพรรคก็ขาดการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดการแตกแยกและตั้งพรรคใหม่อยู่เสมอ ตัวอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของไทย ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็เผชิญกับปัญหาการแข่งขันภายในพรรคด้วยกันเอง แล้วก็มีการแยกตัวของสมาชิกบางส่วน มันก็ทำให้พรรคเนี่ยไม่สามารถสร้างรากฐานที่มั่นคงได้ ในการแข่งขันทางการเมือง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างต่อเนื่อง ก็คือรัฐบาลในช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและสังคม ทำให้พรรคการเมืองไม่สามารถวางแผนนโยบายที่ยั่งยืนและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ โดยนโยบายที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเนี่ยทำให้พรรคการเมืองขาดเสถียรภาพในการดำเนินการจัดการงานต่างๆ แล้วก็ไม่สามารถสร้างความมั่นคงในการเมืองได้ ทำให้พรรคการเมืองที่มีความสามารถในการแข่งขันกับรัฐบาลทหารไม่สามารถยืนหยัดได้ในระยะยาวครับ
ครับ ต่อไปจะเป็น หนังสือแผนชิงชาติไทยของคุณสุพจน์ ด่านตระกูลที่ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์หลังจาก เกิดเหตุการณ์ช่วง สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ที่มีการลุกลุกฮือต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารของจอมพลถนอมกิติขจร เนื้อหาของหนังสือสะท้อนถึงการวิเคราะห์เชิงวิพากษ์เกี่ยวกับการเมืองไทยในช่วงนั้น โดยเฉพาะในแง่ของการครอบงำจากต่างชาติ และก็การแทรกแซงทางการเมืองของกลุ่มอำนาจในต่างประเทศนะครับ โดยประเด็นหลักๆที่จะพูดจะมีทั้งหมด เอ่อ สามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือบทบาทของสหรัฐอเมริกาในสงครามเย็น หนังสือแผนชิงชาติไทยได้อธิบายอย่างละเอียดถึงบทบาทของสหรัฐอเมริกาในฐานะผู้เล่นสำคัญในสงครามเย็น ซึ่งในเวลานั้นประเทศไทยถือเป็นพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่สหรัฐเข้ามามีอิทธิพลเหนือการเมืองไทย เกิดจากความต้องการของสหรัฐที่อยากจะหยุดยั้งการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค โดยเฉพาะในบริเวณรอบๆประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นเวียดนาม กัมพูชา แล้วก็ประเทศลาว สหรัฐได้ใช้ให้ความช่วยเหลือทางการเงิน การทหาร และก็ยุทธศาสตร์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่รัฐบาลไทย ในการต่อสู้กับกลุ่มคอมมิวนิสต์ในประเทศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลให้รัฐบาลไทยต้องพึ่งพาสหรัฐอย่างมากในด้านของการเมืองและความมั่นคง ความช่วยเหลือนี้ทำให้สหรัฐมีอิทธิพลสูงต่อการดำเนินนโยบายของรัฐบาลไทย รวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ว่าผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลหรือวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเป็นพวกคอมมิวนิสต์ ประเด็นที่สองนะครับจะเป็นการต่อต้านคอมมิวนิสต์แล้วก็การโฆษณาชวนเชื่อ หนังสือชี้ให้เห็นถึงการใช้กลไกโฆษณาชวนเชื่อที่มีการโปรโมทอย่างกว้างขวางในยุคนั้น โดยรัฐบาลไทยได้ร่วมมือกับสหรัฐในการรณรงค์ต่อต้านคอมมิวนิสต์ ซึ่งผลักดันให้กลุ่มที่มีความคิดต่าง ถูกมองว่าเป็นศัตรูของชาติและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศ คุณสุพจน์ ด่านตระกูลอธิบายไว้อีกนะครับว่าการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในไทยไม่เพียงเป็น แค่การต่อต้านทางอุดมการณ์เท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการรักษาอำนาจของรัฐบาลทหาร ความเป็นปรปักษ์ต่อกลุ่มผู้มีความคิดเห็นเสรี และนักศึกษาที่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพทำให้เกิดความตึงเครียดทางการเมืองเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ ประเด็นที่สามจะเป็นผลกระทบจากเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า หนึ่งในหัวข้อที่คุณสุพจน์ ด่านตระกูลให้ความสำคัญในหนังสือแผนชิงชาติไทยคือ เหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย เขามองว่าเป็นผลจากความขัดแย้งของการแบ่งขั้วทางอุดมการณ์ ในสังคมไทย ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของฝ่าย อนุรักษ์นิยมที่ต้องการควบคุมสถานการณ์ทางการเมือง หนังสือได้อธิบายอีกว่ากลุ่มนักศึกษาและประชาชนออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่กลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตย แต่ยังเป็นกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองการปกครองของทหารและก็บทบาทของสหรัฐในการแทรกแซงการเมืองไทยอีกด้วย การที่รัฐบาลทหารกลับมีอำนาจหลังจากเหตุการณ์ หก ตุลาทำให้การเมืองไทยเข้าสู่ยุคมืดและก็เสื่อมถอยลงในแง่ของการพัฒนาประชาธิปไตยครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดในเรื่องของบทบาทของขบวนการนักศึกษานะคะ ที่เข้ามามีบทบาทในประเทศไทยในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ซึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ เราจะอ้างอิงจากหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือประวัติศาสตร์ บันทึกประวัติศาสตร์ สิบสี่ ตุลาค่ะ เป็นของชาญวิทย์เกษตรศิริค่ะ ซึ่งมีใจความดังนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นของขบวนการนักศึกษาสมัยใหม่ในยุคนั้นนะคะ นักศึกษามีความตื่นตัวการเมืองมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มีการจัดกิจกรรมเสวนาและสัมมนาทางการเมือง เกี่ยวกับประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพ นักเรียนนิสิตนักศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ กลายเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ คนรุ่นนี้ถูกโตขึ้นมาในบรรยากาศของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะ แต่การพัฒนานั้นนะคะ ก็นำมาซึ่งปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ระหว่างชนบทและระหว่างภาคเกษตรกรรมกับอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งนักศึกษานะคะ เริ่มมีความสนใจในเรื่องสังคมหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งมาจากความไม่พอใจจากสถานการณ์การเมืองภายใต้การปกครองระบอบเผด็จการของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ นำไปสู่ระบอบของจอมพลถนอมกิติขจรค่ะ นักศึกษาคิดว่าการเมืองในยุคนั้นนะคะ ไม่มีความยุติธรรมและต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ค่ะ ค่ะต่อมานะคะ หนังสือเล่มนี้ก็ยังกล่าวถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อีกค่ะ ก็คือมีการตั้งกลุ่มนักศึกษาเคลื่อนไหวค่ะ ซึ่งนักศึกษาเริ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มต่างๆ เพื่อแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เช่น กลุ่มศึกษาปัญหาสังคมนะคะ กลุ่มนี้นะคะ มีการจัดกิจกรรมเชิงวิชาการเพื่อพูดคุยถึงความไม่เป็นธรรมในสังคม และบทบาทของประชาชนในด้านการเมืองค่ะ ค่ะ ในปีนี้นะคะยังมีประเด็นต่อมาอีกค่ะ ก็คือประเด็นของการเปิดกว้างทางความคิดค่ะ มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ เริ่มมีการเปิดพื้นที่ให้กับ นักศึกษาในการถกเถียงเชิงวิชาการมากขึ้นค่ะ เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศค่ะ ค่ะ ปีต่อไปนะคะก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ มีเหตุการณ์สำคัญหรือนักศึกษาเข้ามามีบทบาทในเรื่องการต่อต้านนโยบายของรัฐบาลค่ะ นักศึกษาหลายกลุ่มนะคะ เริ่มแสดงออกถึงความไม่พอใจในการบริหารของรัฐบาลจอมพลถนอมกิตติขจรค่ะ โดยมีการจัดชุมนุมค่ะ ซึ่งเป็นชุมนุมเล็กๆ เพื่อประท้วงในการใช้ทรัพยากรอย่างไม่โปร่งใส และนโยบายที่มุ่งเน้นการรวมศูนย์อำนาจค่ะ ค่ะ ปีต่อไปนะคะก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามค่ะ มีสองเหตุการณ์สำคัญนะคะที่นักศึกษาเข้ามามีบทบาทค่ะ ก็คือ มีการขยายตัวของการเคลื่อนไหวค่ะ กลุ่มนักศึกษาขยายตัวอย่างรวดเร็วมากค่ะ มีการจัดตั้งกลุ่มนักศึกษาที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่ต่อต้านเผด็จการและเรียกร้องสิทธิในการแสดงออกทางการเมืองนะคะ เช่นกลุ่มองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า อมท ค่ะ ค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะก็คือการสนับสนุนการศึกษาร่วมกับชุมชนค่ะ คือขบวนการนักศึกษานะคะ เริ่มเชื่อมโยงปัญหาของชาวบ้าน เช่นปัญหาความยากจน การจัดการทรัพยากรต่างๆค่ะ แล้วก็การขาดความยุติธรรมในสังคมนะคะ เชื่อมเข้ากับ นักศึกษา ซึ่งเป็นการเกิดการเชื่อมโยงระหว่างนักศึกษาและชนชั้นล่างมากยิ่งขึ้นค่ะ จากที่เคยพูดไปนะคะว่ามีความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นต่างๆ หรือว่ากลุ่มต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็จะใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ เราจะอ้างอิงจากหนังสือชื่อว่าเมื่ออรุณจะรุ่งฟ้าขบวนการนักศึกษาไทยค่ะ โดยสุธาชัยยิ้มประเสริฐค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ มีใจความสั้นๆนะคะ ของปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ คือการก่อตั้งองค์กรนักศึกษาเพื่อประชาธิปไตยค่ะ ค่ะ การเคลื่อนไหวของนักศึกษานะคะ เริ่มรวมตัวเป็นขบวนการที่มีเป้าหมายชัดเจน ในการเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ เช่น การก่อตั้งสหพันธ์นักศึกษาเสรีแห่งประเทศไทย หรือเราจะรู้จักในชื่อสนทค่ะ เพื่อเป็นศูนย์กลางการเคลื่อนไหวของนักศึกษาค่ะ ค่ะ ประเด็นถัดมานะคะ ก็คือการต่อต้านการสืบทอดอำนาจเผด็จการค่ะ ซึ่งนักศึกษาเริ่มจัดการประท้วงและชุมนุมอย่างเปิดเผยต่อการที่รัฐบาลเผด็จการพยายามสืบทอดอำนาจค่ะ จนเกิดเป็นแรงกดดันที่สะสมไว้นำไปสู่การเคลื่อนไหวที่รุนแรงขึ้นในปีต่อมาค่ะ
ต่อมานะคะในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ เกิดขบวนการนักศึกษาและประชาชนได้แสดงความไม่พอใจต่อการปกครองแบบเผด็จการของรัฐบาล โดยเฉพาะการเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่นำไปสู่การจับกุมและปราบปรามอย่างรุนแรง แม้ว่าจะมีการใช้กำลังในการควบคุมสถานการณ์ แต่ในท้ายที่สุดกลุ่มผู้มีอำนาจได้แก่จอมพลถนอมกิติขจร จอมพลประภาสจารุเสถียร และพันเอกณรงค์กิติขจร ซึ่งครองอำนาจมาเป็นเวลานานถูกบีบให้ลาออกจากตำแหน่งและเดินทางออก จากประเทศ เหตุการณ์สงบลงเมื่อมีการประกาศว่าบุคคลทั้งสามได้ออกนอกประเทศแล้วในวันที่ สิบห้า ตุลาคม เหตุการณ์ครั้งนี้นำไปสู่การสูญเสียชีวิตของประชาชน เจ็ดสิบเจ็ด คนและบาดเจ็บ แปดร้อย ห้าสิบเจ็ด คน จากนั้นนะคะ เอ่อ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เกิดเหตุการณ์ หก ตุลานะคะ เกิดจากการประท้วงเพื่อต่อต้านการกลับมาของจอมพลถนอมกิติขจร ซึ่งนำไปสู่การใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้ชุมนุม และการรัฐประหารในเวลาต่อมา ส่งผลให้การเมืองไทยนะคะ กลับสู่การปกครองโดยคณะทหารอีกครั้ง เหตุการณ์ครั้งนี้แสดงถึงการพยายามปลดปล่อยตนเองของขบวนการนักศึกษา และประชาชนจากการครอบงำของระบอบเผด็จการเก่า ซึ่งครองอำนาจมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะในช่วงที่คณะทหารภายใต้การนำของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลถนอมกิติขจร และจอมพลประภาสจารุเสถียร ครองอำนาจระหว่างปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก การต่อสู้ครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการประชาธิปไตยที่แสวงหาความเสรีภาพและสิทธิเสรีภาพของประชาชน ดังนั้นนะคะ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ขบวนการนักศึกษาจึงเข้ามามีบทบาท เพราะการขยายตัวของระบบการศึกษาในประเทศไทย มีส่วนสำคัญที่ทำให้นักศึกษาเป็นกลุ่มที่ตื่นตัวทางการเมือง การไม่พอใจต่อการปกครองแบบเผด็จการ และได้รับการสนับสนุนจากนักวิชาการ การกระจายความรู้และข้อมูลทางการเมืองไปสู่สาธารณชน ขบวนการนี้มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและอุดม อุดมการณ์ในสังคมไทย โดยการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย เป็นแกนกลางของการเรียกร้องในยุคดังกล่าวค่ะ ทั้งหมดนะคะก็จะอ้างอิงจาก หนังสือที่ชื่อว่าจาก สิบสี่ ถึง หก ตุลาคมและทองปานนะคะ โดยชาญวิทย์เกษตรศิริค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงประเด็น เพราะเหตุใดสถาบันกษัตริย์จึงมีความเข้มแข็ง โดยจากการศึกษาหาข้อมูลครับ โดยอ้างอิงจาก ข้อมูลในหนังสือจอมพลป.พิบูลสงครามกับการเมืองไทยสมัยใหม่ หลังการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับ มันทำให้สถาบันกษัตริย์มีบทบาทลดลงไปอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นในช่วงของจอมพลป.ครับ ได้กลับได้มีการส่งเสริมและนำสถาบันกษัตริย์กลับมา แม้ในช่วงต้นของการครองอำนาจของจอมพลป.จะพยายามลดบทบาทและสถาบันของสถาบันกษัตริย์และส่งเสริมอุดมการณ์แบบชาตินิยมสมัยใหม่ แต่ในช่วงปลายของการครองอำนาจของจอมพลปได้มีการเผชิญกับกระแสความไม่พอใจ แล้วก็กระแสการต่อต้านจากประชาชนกลุ่มนิยมกษัตริย์ จอมพลปพิบูลสงครามจึงได้มีการพยายามฟื้นฟูภาพลักษณ์และบทบาทของสถาบันกษัตริย์ โดยจอมพลปนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบาย โดยได้มีการหันมาส่งเสริมบทบาทของกษัตริย์ และเชื่อมโยงสถาบันกษัตริย์กับความเป็นไทย เพื่อสร้างความชอบธรรมและการยอมรับจากสังคม โดยจอมพลปพิบูลสงครามนะครับได้มีการส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ ผ่านวัฒนธรรม ประเพณี แล้วก็พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ จะเห็นได้จากการที่จอมพลปพิบูลสงครามนะครับเป็นผู้คิดริเริ่มวันสำคัญต่างๆครับที่เกี่ยวกับราชวงศ์เช่นการเฉลิมฉลองวันพระชนมพรรษานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับช่วยทำให้สถาบันกษัตริย์กลับมาเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ และกลับมามีบทบาทและอำนาจอีกครั้งครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะขาดไม่ได้เลยครับก็คือการที่กองทัพเข้ามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนสถาบันกษัตริย์ในการรักษาอำนาจทางการเมือง ตั้งแต่ช่วงที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เข้ามีอำนาจในปี สองพันห้าร้อย ซึ่งตัวกองทัพเนี่ยได้ใช้สถาบันกษัตริย์นะครับเป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมในการปกครองและปกป้องความมั่นคงของชาติ การรัฐประหารหลายครั้งนะครับมักอ้างถึงการปกป้องสถาบันกษัตริย์เพื่อรวบรวมความชอบธรรมทางการเมืองครับ ก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือว่ามหนึ่งหนึ่งสองครับซึ่งกฎหมายเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือแล้วก็เป็นปัจจัยที่ช่วยสร้างอำนาจแล้วก็การคุ้มครองให้กับสถาบันกษัตริย์ ซึ่งกฎหมายเนี่ยมันมีบทลงโทษที่รุนแรงต่อผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์หรือดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์ ซึ่งการมีกฎหมายกฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำให้สถาบันกษัตริย์คงอยู่ในสถาบันที่มีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ห้ามวิจารณ์ครับ
จากที่เพื่อนพูดไปนะครับ ก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือ การที่รัชกาลที่เก้าเนี่ยดำเนินงานพัฒนาแล้วก็โครงการต่างๆสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์แล้วก็ให้ให้มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้สถาบันกษัตริย์มีความน่าเคารพแล้วก็น่านับถือจากประชาชนมากขึ้นครับ แล้วก็มีการใช้สื่อในการเผยแพร่เกี่ยวกับบทบาทแล้วก็คุณประโยชน์ของสถาบันกษัตริย์ครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญครับที่ทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยกลับมาเข้มแข็ง แล้วก็เผยแพร่ภาพลักษณ์ของกษัตริย์ผ่านสื่อทั้งภาครัฐและก็เอกชนครับ โดยเฉพาะในโครงการพัฒนาต่างๆครับที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจ มันยิ่งทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็ความเคารพจากประชาชนยิ่งขึ้นครับ โดยจะอ้างอิงจากหนังสือที่มีชื่อว่า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการสถาปนาพระราชอำนาจนำในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับของชนิดาชิตบัณฑิต แล้วก็ ในหนังสือนะครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ พระราชอำนาจนำแล้วก็การทรงงานเพื่อประชาชนของพระมหากษัตริย์หรือว่าก็คือรเก้าครับ โดยพระบาทสมเด็จเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเป็น ผู้ที่ยึดหลักการพัฒนาเพื่อประชาชนเป็นศูนย์กลางครับแล้วก็มีการสร้างโครงการต่างๆภายใต้พระราชดำริเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของประชาชนแล้วก็ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในตัวครับ แล้วก็พระองค์เนี่ยทรงเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็เน้นการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีการประยุกต์ใช้ความรู้สมัยใหม่แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาช่วยครับ โดยจะเห็นได้จากโครงการต่างๆเช่นโครงการฝนหลวง หรือว่าแนวคิดที่เป็นแนวคิดหลักๆก็จะเป็นแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงครับที่มีการ ทำสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนเนี่ยพึ่งพาตนเอง แล้วก็มีการใช้แนวคิดที่ประเมินความเสี่ยงแล้วก็รู้จักทรัพยากรอย่างเหมาะสมครับ แล้วก็ ไอ้โครงการนี้นะครับมันก็จะนำไปสู่การร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ภาครัฐและก็เอกชนเนี่ยมีบทบาทเข้ามา สนับสนุนประชาชนมากขึ้นครับ แล้วก็ มีการแบบ ออกภาคสนามครับให้มีการ ถ่ายภาพจากสื่อครับให้แบบมีภาพถ่ายออกไปให้ประชาชนรู้ว่าเออมาช่วยงานมา ดำดำเนินโครงการด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์
ค่ะจากที่เพื่อนๆทุกคนพูดนะคะ เราจะสรุปเป็นประเด็นสำคัญ คือช่วง สิบ ปีนี้นะคะ เป็นช่วงทศวรรษที่สำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยมาก เพราะว่าเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทั้งทางด้านการเมือง การประท้วงของประชาชนนะคะ การแทรกแซงจากต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาค่ะ อีกทั้ง เอ่อ การดำเนินงานหรือว่าความเข้มแข็งของกษัตริย์ในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นตามที่เพื่อนๆพูดมาเลยเนาะ เนาะ เนาะ โอเคเนาะ โอเคค่ะ ก็จะได้ใจความวันนี้ วันนี้เราก็จบกันแค่นี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ